สวัสดีครับตะวันฉาย
สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยครับ
เป็นยังไงบ้างครับไฟต์นี้
ก็เตรียมตัวมาดีครับ
ครับ
เตรียมตัวมาดีมากครับ
แต่ก่อนหน้านี้ตัวกันเองจะต้องป้องกันแชมป์วันมวยไทยกับซูเปอร์บอล
ครับ
แต่มันมีการพลิกผันอะไรบางอย่าง
อืม
ก็คือต้องมาชกในแบบคิกบ็อกซิ่งแทน ยากง่ายลำบากขนาดไหนครับกับการที่เราจะต้องเปลี่ยนกติกาหรือเปลี่ยนรูปแบบการชกมาชกในแบบคิกบ็อกซิ่ง
คือมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายเลยเพราะว่าได้ต่อยไปแล้วไฟต์ที่แล้วครับแค่ทำตามกติกาที่เขาห้ามอะไรก็ทำแค่เปลี่ยนนิดหน่อยแต่อาจจะเปลี่ยนสไตล์การชกเปลี่ยนสไตล์การวางแผนมาใหม่ครับเพราะว่าเป็นคู่ชกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราหนักใจไหมครับตอนแรกตอนที่ซูเปอร์บอลแกถอนไปแล้ว
ก็รู้สึกเครียดๆเซ็งๆนิดนึงครับเพราะว่าเตรียมตัวมาต่อยกับพี่เขาอะไรเงี้ยครับแล้วเขาอาจจะเป็น บาดเจ็บเป็นเหตุสุดวิสัยที่เจ็บจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจครั้งหน้าอาจเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
กับคู่ต่อสู้ที่จะเจอในวันที่ 7 นี้นะครับนั่นคือโจณัฐวุฒิเป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าเป็น คู่ชกที่ประมาทไม่ได้เพราะว่ามาต่อยคิกบ็อกซิ่งแต่ถ้าต่อยมวยไทยมันก็ไม่น่ามีปัญหาแต่นี้มาต่อยคิกบ็อกซิ่งเขาประสบการณ์เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่เรา ดูโจเท่าที่ผ่านมาที่เรา รู้สึกต้องระวังหรือว่ารู้สึกหนักใจ
อืม
ตรงจุดไหนครับ
อืมไม่มีนะพี่ไม่ได้หนักใจอะไรแค่ก็อยากให้ทำเต็มที่บนเวทีให้ดีที่สุดนะ
ก็คืออาจจะไม่ได้ หนักใจอะไรมาก
ไม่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 ครับไม่ครับ
แต่ถ้าพูดถึงมองถึงไฟต์ต่อไปนะฮะถ้าเกิดสมมติเราต่อยกับนัดโจณัฐวุฒิไปแล้วไม่ว่าเกมการชกจะจบแบบไหนเนี่ย
อืม
เรามองถึงอนาคตอย่างไรบ้างครับ
ก็มองอนาคตไว้ถ้าพี่บอลหายเจ็บแล้วก็คงจะได้เจอกันเร็วๆนี้ครับ
คนนี้ยังเป็นธงที่เรา
ครับ
อยากจะเจอเขาอยู่
ครับผมก็ มีอีกอย่างหนึ่งคืออยาก เก็บเลเวลคิกบ็อกซิ่งไว้เรื่อยเพื่อจะไปชิงเข็มขัด อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะคิกบ็อกซิ่งครับ
เราเผชิญหน้าหรือว่าเจอกับโจบ้างหรือยังครับตอนนี้
เอาเจอแล้วเพิ่งเจอเมื่อกี้ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่ได้คุยอะไรกันนะหวัดดีครับพี่เขาปกติครับ
โดยปกติประเมิน อาวุธของคู่ชกอย่างคุณอย่างพี่โจเนี่ยคิดว่าเขามีอาวุธไหนที่เราควรจะต้องระวังบ้าง
น่าจะมีหมัดหมัดเขาต่อยหนักครับหมัดเขาคมแม่นใช้ได้ครับ
อาวุธอื่นก็
ก็ใช้ได้ครับแต่ว่าที่ต้องระวังคือระวังหมัดเขาเขาต่อยหมัดเอาเฮดดีครับ
แล้วในส่วนการซ้อมอย่างที่บอกว่าคือตอนแรกเราซ้อมมามวยไทยแล้วพอมาเปลี่ยนอันนี้มันกระทันหันเกินไปไหมกันที่จะเปลี่ยนมาต่อย
มันกระทันหันไหมมันก็กระทันหันแต่ว่าสำหรับผมร่างกายผมดีอยู่แล้วผมไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากแค่อย่าทำผิดกติกาที่เขา บอกมาก็พอ
ก็เรียกว่าเริ่มชินแล้วใช่ไหม
ครับครับเริ่มปรับได้นิดหน่อยดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
จะบอกเป้าหมายตอนนี้ที่เราวางไว้อย่างบอกว่าจะไปต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งถ้าเกิดว่าอีกสักไฟต์สองไฟต์เนี่ยคิดว่าเราจะเจอกับซิงกิสอาราซอฟได้หรือยัง
ถ้าวอร์มอีกสักไฟต์สองไฟต์คิดว่าถ้าชนะตลอดนะถ้าฟอร์มดีนะก็อยากเจอเขาผมก็ชื่นชอบเขาอะไรเงี้ยอยากต่อยเขาสักครั้งอะไรเงี้ย
ก็เรียกว่าต่างคนก็ต่างเป็นไอดอลซึ่งกันและกัน
ครับผมครับผม
แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท์ที่จะต่อยวันที่7เนี่ยคิดว่าเกมมันจะจบสั้นหรือว่าเป็นครบยกครับ
อันนี้ตอบไม่ได้เนาะเอาเป็นว่า ไม่แพ้ดีกว่าไม่อยากแพ้แพ้แล้วผิดหวังเดี๋ยวไปต่อไม่ได้
มั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ว่าจะชนะ
เออก็ต้อง100%ครับ
เต็มร้อยเลยใช่ไหมครับ
ถ้าพูดถึงนี่ถ้านอกจากชิงกี้เราซอฟแล้วถ้าเกิดเราอยากจะเจอกับคนอื่นในแบบคิกบ็อกซิ่งบ้างไหมครับ
ไม่มีใครเลยไม่รู้เขาประกบให้ใครต่อยใครผมก็ต่อยแล้วเนี่ย
อือฮึอือฮึ
ครับ
งั้นอย่างนี้ถ้าสมมติเลือกได้แต่จะต้องเจอระหว่างซิงกิสกับมารัตเนี่ยกันอยากจะเจอใครก่อน
เออผมได้หมดครับเจอได้หมดครับตอนนี้ถ้าครับถ้าเขาประกบมามันก็ต้องเจอครับ
อ๋อได้หมดเลย
ก็เห็นพี่ชาตรีบอกว่าอยากจะจับคู่กันกับพี่บอลเนาะให้ได้เจอกันภายในปีนี้แหละ
อืม ครับ
ก็เป็นไปได้สูงว่าอาจจะเป็น กาตาร์
อืม
วัน169ที่กาตาร์
อืม ก็เจอที่ไหนก็ได้ครับอยากให้แฟนคลับได้ดูครับ
น่าจะพร้อม อืม ถือว่าเป็นคู่หยุดโลกอีกคู่หนึ่งต่อจากรถถังและซุปเปอร์เล็ก
ครับครับ ครับ
เราคิดว่าตอนนี้ตัวกันเองถ้าจะพูดถึงข้อเสียของตัวเองหรือจุดบอดตัวเอง กันคิดว่าตอนนี้
ข้อ
มีอะไรต้องปรับปรุงบ้าง
เสียผมอะเหรอ
ครับ
ข้อเสียผมอะไรกันผมคิดไม่ออกแป๊บนึง ไม่รู้อ่ะ ข้อเสียอะไรอ่ะ
อย่างเช่นถ้าสมมติว่าต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งต้องเสริมอาวุธหมัด
ต้องเสริม อ๋อคิกบ็อกซิ่งเหรอ ก็ เสริมความคล่องตัวนี้แล้วก็การใช้หมัดการอะไรให้มันมีความพลิ้วความคล่องกว่านี้ครับ แต่ต้องเสริมเขาเรียกว่าอะไร ให้มัน เนียนกว่านี้มันยังไม่เนียนเท่าไหร่
แต่ว่าคือในหนึ่งในใจตอนนี้ก็คือ ยังถนัดไปที่มวยไทยมากกว่า
ครับมวยไทยมันเป็นอาชีพมันเป็น ครั้งแรกที่ผมฝึกมาแล้วก็เป็นอาชีพที่ผมรักแล้วก็มันอิสระกว่ากัน
น้ำหนักนี้หรือ weight นี้ยังโอเคอยู่ใช่ไหมครับ
โอเคเลยครับโอเคเป็นเวทที่ชอบครับ
ถ้าอีกสักปีสองปีนี่มันจะเพิ่มไปสักเป็นไลท์เวท
ไม่ไหวไม่ไหวครับเพราะว่าสรีระร่างกายเราไปถึงระดับนั้นไม่ได้ ครับ
แล้วตอนนี้น้ำหนักกันไปปล่อยอยู่ประมาณ
มัน76 77
ก็ทำประมาณสัก6-7 โล
ครับผม
ก็ยังถือว่าไม่ได้ตึงมากก็สบาย
ครับสบายสบายครับ
กันก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการทำน้ำหนักมา
70โลไม่เคยมีครับแต่ 65 บายบาย
ใช่ตอน 65ใช่ไหม กังวลไหมว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าต่อยไปแล้วเนี่ยจะหาคู่ชกยาก เพราะว่าในรุ่นนี้นี่โอ้โหกว่าจะได้โจก็ลำบากเหมือนกันนะ
กังวล ครับ เพราะถ้าเป็นมวยไทยก็คิดว่าหาคู่ชกยากแต่คิกบ็อกซิ่งนักชกเก่งๆเยอะครับ
อืม
ที่เคยแพ้คือไฟต์เดียวเลยคือพี่สิทธิชัยมีโอกาสที่อยากจะลองแก้มือกับพี่เขาอีกสักครั้ง
มัน จะวนกลับมาได้ไหมพี่เพราะว่าผมก็เรารู้จักกันเราสนิทกันอะเรานับถือกันอะพี่เขาก็ไม่อยากต่อยกับผม แต่ถามว่าต่อยกันตอนนี้มันก็เห็นนะเนาะมันเห็นต่างกันนะเนาะ ถ้าเป็นไปได้เขาให้ต่อยก็ต่อยแต่เขาไม่ต่อยก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เลือกได้จริงถ้าไม่ต่อยก็
ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสครับแพ้ก็แพ้ไปซีเรียสครับตอนนี้มันพัฒนาขึ้นมาเยอะเลย
ว่าสนิทกัน
ตอนจังหวะนั้นมันเป็นช่วงแบบเปลี่ยนกันทันด้วยเนาะแล้วเราทำน้ำหนัก
ครับมันกระทันหันครับพี่เขาช่วงนั้นเขาพีคจริงครับช่วงนั้นเขาแข็งแรง
เหมือนตอนนั้นเราก็ไม่ได้เตรียมใจมันทำน้ำหนักสู้เขาเขายังไม่ได้ปล่อยเวทใช่ไหม
ไม่ครับ มันจำเป็นต้องต่อยเพราะว่ามันซ้อมมานานแล้วอะไรเงี้ย
นักมวยเนาะก็อยากต่อยอยู่แล้วไม่อยากเสียรายการ
ครับ ครับ ครับ
พูดถึงตอนนี้นาทีเนี้ยน้ำหนักการ เกินอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ
ตอนนี้เหรอประมาณโลสองโลโลครึ่งเมื่อกี้โลครึ่ง
โลครึ่ง
ครับ
เดี๋ยวจะมีวิธีการชั่งน้ำหนัก
ชั่งมาแล้วใช่ครับสอบไม่ใช่ครับผมทำสบายๆครับไม่ได้ซีเรียสเลย
เราทดสอบ ชั่งอย่างเป็นทางการก็น่าจะอีกสัก
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
ครับ
คิดว่าน่าจะผ่านได้แน่นอน
คิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับ
ถ้าเราอยากจะฝากคำพูดอะไรถึงพี่โจสักหน่อยหนึ่งไหมครับ
ไม่รู้จะฝากอะไรก็ให้พี่เขา เต็มที่ครับ แค่นี้พอแล้วเจอกันบนเวทีครับ
ก็เดี๋ยวสุดท้ายนะครับก็อยากจะให้การเชิญชวนแฟนๆนะครับวันเสาร์นี้ไปเชียร์ที่สนามหรือว่าชมได้ผ่านทาง
ครับก็ฝากแฟนคลับครับวันนี้ไม่ได้ต่อยไฟนี้ไม่ได้ต่อยสู้บอลแล้วก็จะมาต่อยกับพี่โจณัฐวุฒิครับก็ใครที่ซื้อบัตรมาแล้วเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับก็มาส่งเสียงเชียร์แล้วก็มาดูความเร้าใจสนุกแน่นอนครับเดี๋ยวมีทีเด็ดให้ดูครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับพี่ครับ